ใส่เสื้อผ้าประตูน้ำแล้วยังอยากใส่ตามเลยถ้าพี่หุ่นดีนะน้องเอ้ยแบรนด์เนมไม่ได้มากินพี่หรอกคำว่าไฮโซอ่ะพี่ไม่รู้ความหมายแปลว่าอะไรแต่พี่รู้ว่ามันควบคู่กับคำว่ามารยาท
สนับสนุนรายการโดย Toyota Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรายการของเราเป็นที่พูดถึงกันมากนะครับผมเดินไปไหนนี่มีแต่คนมาทักทาย ถึงเวลาแล้วครับที่กลับมาเจอกันนะครับในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์นะครับกับ Nation TV ของเราในรายการนี้ฮะ Celeb TV The Journey of Celebrity ครับวันนี้ครับถึงคราวของอีกหนึ่งไฮโซตัวแม่สุดนะฮะ ที่แบบได้รางวัลสารพัดเกี่ยวกับไฮโซมาหมดแล้วทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ในวงการไฮโซมาอย่างยาวนานฮะแล้วก็เป็นหนึ่งใน โลโก้ไอคอนของไฮโซเลยก็ว่าได้ และไม่ใช่ไฮโซธรรมดาครับ เพราะมีคนบอกว่าเธอเป็นมาเฟียไฮโซด้วย จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาคุยกับเธอในวันนี้นะครับ คุณแหนหรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือพี่แหนนันทวันแสงธรรมกิจกุลนั่นเองครับ
แฟนเขาอยากจะได้ลูกมากแล้วแฟนเขาเห็นพี่ครั้งแรกชอบมาก ก็เลยถามเขาคำหนึ่งว่าถ้า I ไม่มีลูกกับ you ล่ะ you คิดยังไงว่า I จะมีลูกกับ you you แต่งงานกับเขา you ไม่มีลูกกับเขาเขาผิดเหรอ ให้เงินเดือนพี่แหนเนี่ยเดือนละ 300,000 บาทอู้ เงินเดือนเยอะมาก 300,000 บาททำไป3 เดือนไม่ได้เงินสักเดือนแล้วยืมเงินอีก ใส่เสื้อผ้าประตูน้ำแล้วยังอยากใส่ตามเลยถ้าพี่หุ่นดีนะน้องเอ้ยแบรนด์เนมไม่ได้มากินพี่หรอกคำว่าไฮโซอ่ะพี่ไม่รู้ความหมายแปลว่าอะไรแต่พี่รู้ว่ามันควบคู่กับคำว่ามารยาท
สวัสดีครับพี่แหนครับ
สวัสดีค่ะน้องอัน
โอ้โหมาถึงปุ๊บรู้สึกว่าแบบพลังงานสูงส่งขึ้นมาทันทีเลย
พลังงานหรือว่าพระบิณฑบาตตอนเช้า
โอ้ยตายแล้วไม่อันนี้สีจัดกว่าพระ
โอเค
ครับเป็นภาพคุ้นตาของพี่แหนเลยคือต้องเป็นแว่นต้องมีที่คาดผม
ที่คาดผม
เสื้อผ้าต้องเป็นสไตล์ประมาณนี้จูรี่ต้องทุกอย่าง
ต้องใหญ่เข้าไว้
และอีกอันหนึ่งคือต้องสั้นคือถ้าวาดการ์ตูนนี่คือชัดเลยไม่มีคนอื่น
อัน จริงๆแล้วเนี่ยพี่จะได้อยู่ในวงการนักแสดง
จริงป่ะ
จริงนี่จริงๆ พี่ไก่วรายุทธบอกว่าพี่แหม่มทิติมาพูดเลยบอกว่าพยายามจะหาบทให้เล่น แต่เล่นได้ยากมากเพราะ character ของพี่ชัดมาก
เพราะฉะนั้นมันเล่นแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้
เล่นเป็นตัวอื่นไม่ได้ เลยเพราะว่าฝังแต่ภาพสาวแรง
เราเจอลุคนี้ของเราได้ยังไงหรือเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจะนุ่งกางเกงสั้นแล้วก็เสื้อแขนกุดแล้วก็จะเดินอย่างนี้ตลอดเวลาคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ micro อะ micro skirt อะคล้ายๆเหมือนชุดว่ายน้ำอะถ้าเปรียบแล้วตั้งแต่เด็กๆไปดูรูปเด็กๆได้เลยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ
อุ๊ยตายจริงเหรอ อือฮึ
เราว่าเราก็ใส่แล้วก็ดูสวยแล้วก็มีการเวลาใส่เดินสมัยเด็กๆเด็กๆเดินแล้วเป็นผู้ชายมามองต้องมีหันไปบอกว่าอย่ามอง
อืม
มีบ้าง
อืม
ด้วยนะตั้งแต่เด็กๆเลย
ถามถึง เขาเรียกว่าสมญานามนิดหนึ่ง พี่แหนเคยได้ยินใครเขาบอกว่าพี่แหนเป็นมาเฟียไฮโซไหม
ก็เคยได้ยินนานแล้วตั้งแต่สมัยเข้าวงการเขาก็บอกว่าพี่แหนเป็นมาเฟียไฮโซ
อืม
มันจะมีข่าวลงเรื่อยๆนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอะไรเกิดขึ้นมันจะมีข่าวอะไรเกิดขึ้นแม้แต่คนนอกวงการคนในวงการต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่นักข่าวก็จะมาถามพี่แหนคนนี้ดีไหมคนนี้ดีเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนแรงและอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่เอออหอหมก
อืม
เป็นคนที่สมัยก่อนเนี่ย เหมือนตำรวจจับความประพฤติแต่มานั่งคิดดูถึงปัจจุบันนี้แล้วทำเพื่ออะไรอ่ะ
อือฮึ
เพื่อเข้าใจตัวเองเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเขาจะเชื่ออะไรนะอันนะเขาก็เชื่อ
อือฮึ ครับ ย้อนกลับไปคงไม่มีทางที่เธอจะใส่แว่นฝังเพชรแล้วก็ใส่เพชรมากมายแล้วก็มีที่คาดผมออกมาจากท้องพ่อท้องแม่แน่นอนเรามาย้อนกลับไปในวัยเด็กซะหน่อยก่อนที่จะมาเป็นมาดามแหนกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะเนี่ยนะฮะเริ่มต้นพี่แหนเนี่ยอย่างเช่นเรียนม.ต้นหรือจะเอาประถมสุดแท้แต่เลย
เธอ เอาเรียนเข้า อย่างงี้พี่แหนอยู่ต่างจังหวัดเป็นเด็กพระประแดง
แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมาก
มันแต่ว่าคือการศึกษาสมัยก่อนเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือน this is จุดจุดเติมคำในช่องว่าง is am are อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีการแข่งขันการเรียนพิเศษการติวสมัยพี่ไม่มีจริงๆแล้วก็พี่จะเรียนแบบงงงแงงแงง
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องหมดไปวันๆนู่นนี่นั่น เป็นเด็กๆจริงๆพอเสร็จแล้วพอเราเรียนจบแล้วเราก็เข้าม.4 ม.4 5เราก็เอ๊ะจะเข้าโรงเรียนอะไรดีไม่เห็นรู้จักเลย
อืม
โอ้อัมพรไพศาล
อืม
เรียนอัมพรไพศาลดีกว่า เราก็ลองสอบติดอัมพรไพศาล
ครับ
โอ้โหภาษาอังกฤษมาเลย ท่านผู้หญิงยศวดีอัมพรไพศาลเป๊ะทั้งล่างไม่รู้เรื่องเลย งงมากเลยอ่าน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 ภาษาอังกฤษต้องซื้อหนังสือภาษาอังกฤษตั้งแต่ป.5 มาอ่านอะ
ย้อนกลับไปใหม่
ย้อนกลับมารู้เรื่องนู่นนี่นั่นเลขเท่ากับศูนย์เลขไม่ต้องมาพูดถึงเลยไม่รู้เรื่องเลยทำไม่เป็นท่องเลขเลยนะ ข้อสอบนี่ท่องแต่ความจำดีมากท่อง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 ปุ๊บเรียกว่าจีบครูสอนเลขเลยนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นท่องหมดเลยเพราะเราไม่เก่งเลยคำนวณที่ศูนย์เลย
อืม
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งภาษาฝรั่งเศสเริ่มเรียนพร้อมกัน
ครับ
ม.4 5ต้องดีให้ได้เรียนชอบภาษาอังกฤษมากนู่นนี่นั่นซื้อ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 มาอ่านเรียนเสร็จไปดูหมอขอเล่าย้อนนิดนึงนะคะไปดูหมอหมอบอกว่า
อือฮึ ค่ะ
เรียนยังไงก็ตกคุณจะต้องเหมาะกับอาชีวะ แปลว่าอะไรยังไม่รู้จักเลยสมัยก่อน
อือฮึ
อุ๊ยตายละ เรียนที่ไหนอะงง
อือฮึ
ก็ไม่ท่องหนังสือเลยชีวิตทุกข์มาก
เพราะเชื่อหมอดูนี่เหรอ
เชื่อเป็นคนกลัวหมอดูมากแต่เชื่อทำอะไรก็แบบไม่เอาเลยได้ทั้งหมด 51%
โอ้ผ่านพอดีเป๊ะอย่างนี้
51% ฮึกเหิมมาก หมอดูบอกเราตกขนาดไม่อ่าน 51% เพราะฉะนั้นไม่เชื่อหมอดูอีกต่อไปในโลกนี้ไม่เชื่อ ตอนวันสอบ entrance เป็น basic เลยอัน 1 จุฬา
อือฮึ
2 ธรรมศาสตร์
อือฮึ
3 เกษตรทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเป็น pattern มีศิลปากร
ศิลปากร
4 4 4 4 5 6 7มาปุ๊บวันที่ไปดูข้อสอบเป็นคนเรียนหนังสือจบออกมา
ครับ
51% เหมือนกันตอนมศ.5 เพื่อนเรียนหนังสือเก่งทุกคนไปที่สนามจุ๊บก็จะมีเป็นกระดานอะ
อ่าฮะ
ติดไว้สนามจุ๊บไปให้หมดจำได้7คนเพื่อน ติดอยู่คนเดียวมหาลัยเกษตรศาสตร์ติดอยู่คนเดียวเพื่อนทั้งหมดที่เรียนเก่งมากที่ได้ 90% ไม่ติดเลย แต่ต้องยืนนิ่งหัวเราะยิ้มดีใจไม่ได้เพื่อนตกหมดเราเรียนแย่มากขนาดนี้
อือฮึ
ทำไมเราติดอยู่คนเดียวเพื่อนไม่ติดสักคนหนึ่งสมัยก่อนน่ะมหาลัยเกษตรจะเข้มงวดมากมี seniority
อืมอืม
ขอบคุณมหาลัยจริงๆ
รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรต่างๆอาวุโส
ทำให้เรามี seniority เราทำเคารพอะ แต่ตอนนั้นเราจะไม่เข้าใจนะเสร็จแล้วก็จะมีห้ามเลย1ห้ามใส่ต่างหูห้ามใส่รองเท้าแตะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากรองเท้าแตะคีบไปเลย
หนีบ อือฮึ
Ruby and Sam
คืออะไร
ในประเทศไทยทั้งหมดจะมีของนำเข้าที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่เจ้าเดียวคือชื่อ Ruby and Sam
ในยุคนั้นใช่ไหมฮะ
สยามสแควร์ไม่มีใครมีแบรนด์เนมมีอันนี้อันเดียว
ครับ
ซื้อต่างหูมาเลยสมัยก่อนคือใส่เป็นจุดชุดถ้าเขาใส่กัน
ครับ อ่า
พี่แหนเป็นดอกไม้อะ
ตั้งแต่ยุคนั้น
ตั้งแต่ยุคนั้นคือใหญ่อยู่คนเดียวแล้วไม่สนใจด้วย
<laughs>
ใส่เพราะคนติดต่างหูมาก
อือฮึ
ไปต่างหูขี่จักรยานขี่ก็ไม่เป็น
อยู่ในเกษตร
เด็กเกษตร ไม่มีใครในมหาลัยทั้งหมด ทั้งทุกคณะที่ไม่รู้จัก พี่เลย วันแรกอ่ะเดินออกไป ใส่กางเกงทรงขาบานไม่อั้นใส่เสื้อรัดติ้วเลยนะ ถ้ายืดตัวมาคือเห็นพุงอ่ะ
อืม
ใส่รองเท้าส้นสานใหญ่ๆเหมือนเตารีดน่ะเดินออกไปด้วยความมาดมั่นเหมือนจะประหนึ่งไปยั่วผู้ชายต้องวิ่งกลับมาหมาเห่าวิ่งไล่กัดหมาไม่เคยเห็นเชื่อไหมว่าหมาไม่เคยเห็นหมาเคยเห็นแต่กางเกงยีนเสื้อขาวพี่อายมากพี่วิ่งหนีหมาแบบหมาวิ่งแบบ
<laughs> <laughs>
จะกัดพี่จริงๆไม่โกหกเลยพี่จริงๆว่า
แต่ยังเก่งนะใส่รองเท้ารีแล้ววิ่งหนีหมาได้
ส้นสูงมากส้นที่ชอบเดินเดินแล้วพลิกอ่ะส้นพลิกอ่ะเตารีดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมแล้วพี่ไม่เข้าไปพี่ไม่รู้สึกว่าแบบประหลาดเหรอพี่
ไม่สวย
มั่นใจเอง
มั่นใจเพราะว่าคณะพี่มีทั้งหมด25คน
ทั้งคณะเหรอ
ทั้งคณะเบื่อมาก
เรียนอะไรนะฮะโทษที
วิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์ อันลองคิดดูว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันจะเข้ากันได้ไหมคณะนี้
อ้าวแต่ก็ชอบอักษรศาสตร์ไงชอบภาษาไง
แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะนั่งอย่างเงี้ย ฟิสิกส์เคมีชีวะจุลธรณี เรียนธรณีเอาหินมาให้ดูเอาหินมาให้ดูหิน10ก้อนไม่ดูหินเลยเขาจะมีแบบส่งหินมาแบบว่าเป็นแลบอะ
<laughs> อา อือฮึ
พี่รับส่งต่ออาจารย์เรียกไปนันทวันครูไม่เข้าใจเธอเลยอะทำไมเธอตอบหินชั้นทุกข้อเลย
อ๋อถามอะไรก็ตอบหินชั้น
ครูฮานดูไม่เป็นค่ะยังไงอย่างน้อยก็ได้1คะแนนค่ะ
<laughs>
ครูชอบมากครูบอกฉลาด
<laughs>
1/10 เชื่อไหมว่าพี่ดูตอนคิดแบบเด็กๆว่าดูไปก็ศูนย์ อย่าดูเลยหินชั้นเป็นหินที่แบบต้องมี
อืม อืมต้องมีอยู่ในคำตอบนี้แน่
ถูกไหม ต้องมีแน่นอนคือหินชั้นจำได้ชื่อเดียวด้วยหินชั้นอย่างอื่นไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็เรียนพวกตรรกะ
อืม
อันเรียนป่ะ
เรียนตรรกศาสตร์
เชื่อไหมว่าอาจารย์เรียกไปอีกพี่ดังมากเลยนะในมหาลัย
<chuckles>
100คะแนนได้22คะแนน ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยมีคะแนนใครต่ำเท่านี้เลย บอกว่าแหมก็ หนูท่องไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าของอาจารย์เป็นศาสตร์มากเลยถ้าเกิดอาจารย์เป็นท่องน่ะหนูยังรู้เรื่อง โอเคเราเริ่มละความเข้าใจพอสอบ midterm อาจารย์เรียกไปอีก ครูไม่เข้าใจเลยจะว่าเธอลอกก็ลอกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นปรนัยมันไม่ใช่มันเป็นเขียนนะไม่เป็นอาจารย์อา
มันเป็นเขียนอาๆๆ
ทำไมเธอได้98คะแนนจาก100 คะแนนจริง
จาก 100อ้าวตอนนี้อยู่ดีก็เข้าใจ
ไม่เราก็เริ่มเรียนจากไหนรู้มา
ฮะ
จากจุดจุดหนึ่งที่พี่ทำให้พี่เนี่ย เริ่มรู้ซึ้งถึงบทเรียนอันนี้จำไอ้หมาได้ไหมหมากินข้าวแล้วฉายไฟอุ้ยพี่เอาไปใช้กับผู้ชายนะ
อุ๊ยไหนเล่าเลยมาคุณผู้ชมอยากรู้
สมมุติว่ามีหมาตัวหนึ่ง เอาจานข้าววางไว้แล้วเราก็ฉายไฟไป หมาก็จะไปที่ไฟใช่ไหมคะแล้วมันมีข้าว
อือฮึ
มันจะกินข้าวประมาณสัก7วัน ไม่ต้องมีข้าวอยู่ในจานฉายไฟไปหมายังกินข้าวเหมือนเดิมพี่ก็เอาง่ายๆเลยอันนี้พี่ก็ใช้กับทุกคนก็ได้ผลพี่บอกผู้ชายอ่ะมันก็เหมือนผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันโทรศัพท์ไปหาเขาทุกวันถึงเขาไม่รัก2 ทุ่มโทรไป สักเดือนหนึ่งโทรไปทุกวันแล้วหยุดโทรเลยแล้วเขาจะคิดถึงเราเองไง
อ๋อเป็นแบบนี้
ว่าทำไมไม่โทรมาง่ายสุดจากจิตวิทยานี้
นี่คือตรรกศาสตร์
ถูกต้องเอาไปใช้เลยค่ะไม่มีใครไม่พลาดเขาโทรกลับมาหาเลยค่ะว่าทำไมถึงไม่โทรมา
อ๋อตื๊อนั่นเอง
ความเคยชินจะต้องมีทำอะไรเหรอฝั่งรู้จักแบบรังเกียจมากรำคาญตื้อแต่พอไม่มีปุ๊บเดือนหนึ่ง
อืมๆๆ
ขาดอะไรไปอย่างเหมือนเราหมดเสน่ห์
ครับ
เขาต้องกลับมาอยู่เดียว
ครับผม
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะพี่เอากรุ๊ปไปประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณ50กว่าคนพอไปถึงสนามบินปุ๊บพี่ก็จะบอกว่าโอเค จะมีอยู่5คนที่ไม่ได้ไปตกไฟล์หนึ่งในนั้นคือพี่เพราะเป็นหัวหน้าทัวร์ อยู่ดีความคิดปึ้งขึ้นมาเลยเดินไปหาที่เคาน์เตอร์มามั่นถ้าอยู่ไม่ให้ฉันขึ้นทั้งหมด52คนจะไม่มีใครขึ้นเครื่องบินอยู่แม้แต่คนเดียว
ร้านเนี้ยเด็ด ป้าเผ็ดเผ็ดจัดมา
อย่ากลัว เผ็ดยักษ์ต้องทนยักษ์ เอ้าเย็นเย็นยักษ์ครับ
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด สู้ด้วยเย็นเย็น ยักษ์
ชีวิตมีความหมายยิ่งขึ้น เมื่อสัมผัสกับความท้าทาย ความท้าทายที่เติมเต็มความเร้าใจ เพราะความเร้าใจสร้างสีสันให้ชีวิต
Camry, the new icon of elegance.
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
ก็นี่ไง
แล้วมันไงอะ
โห มันจะทำให้
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟ
สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลงและความรักอันแสนหวานกับละครบรอดเวย์ในความทรงจำ มนต์รักเพลงสวรรค์ The Sound of Music ในรูปแบบภาษาไทย เปิดแสดงวันที่ 2 เมษายน ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย